สวัสดีทุกคน คือ ผมมีเทคนิคมาแนะนำ แต่ว่าเทคนิคเนี้ยผมมีมานานแล้ว ทำนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ คือมันเป็นเทคนิคการบีบอัด อุปกรณ์ ไอเทมต่างๆ ว่าทำยังไงจัดเรียงยังไง layer ยังไง เพื่อทำให้มันเล็กที่สุดนะ ก็ อันเนี้ยบล็อก กว้าง 4 ช่อง ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ 5 ทำไมนับได้5วะ มีขอบด้วยหรือเปล่า เวน แมว แค่นี้แหละ พื้นที่ประมาณนี้ ทุกคนคิดว่า ผมจะใส่ในระดับชั้นแค่ชั้นเดียว แค่ตรงนี้ ส่วนสูง แค่ชั้นเดียว ไม่ให้เกินมาจากบล็อกเนี้ย คิดว่าผมจะใส่ปีกกับ หางได้เท่าไหร่ หางที่สุด ปีกอยู่ไหนวะ ปีกธรรมดามา แล้วก็ better wing หลายคนก็จะชอบใช้เทคนิคก็คือ การวางปีกแบบนี้เข้าไปข้างในนึกออกใช่ไหม ซึ่งก็ถูกนะ ก็ถูก เนี่ย วางปีกเข้าไป แล้วปีกอันที่2ก็จะวางซ้อนกันแบบนี้ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าตรงกลางอ่ะสามารถวางของได้ ถ้าผมบอกว่าทุกคนตรงกลางมันสามารถวางของได้อะทุกคนจะเชื่อไหม เนี่ย ปีกวางเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ เอาหางอ่ะใส่เข้าไปในระหว่างตรงกลาง ไม่จำเป็นต้องเป็นหางนะครับ สามารถใส่อะไรเข้าไปก็ได้ ใส่อะไรเข้าไปก็ได้แบบได้จริงๆเลย ไหนวะ ใบพัดแทนหาง ใส่ปีกเข้าไป เนี่ย เห็นไหมครับ มันสามารถแบบซ้อนทับกันได้ ตรงเนี้ยก็ทำได้อีก วิธีการก็คือ ใส่ใบพัดเข้าไป อย่างนี้ เห็นปะ ช่องดูเล็กๆนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมสามารถใส่ ตรงนี้ ลืมใส่ ใส่ไปได้ ใส่ Better Wing เข้าไป อัดเข้าไป อัดเข้าไป เห็นไหมครับ ในพื้นที่เล็กๆแค่เนี้ย ส่วนสูงแค่1บล็อก ผมสามารถใส่ใบพัดได้ 4 อัน หรือจะแทนปีกได้ก็คือปีก 4 อัน เอ้ย ใส่แทนหาง เอาหางไปแทนใบพัด หางอะไปแทนใบพัดตรงนี้ มอเตอร์ใบพัด ได้ 4 อัน ส่วนปีกใส่ได้ 2 4 6 ใส่ได้ 6 อัน เนี่ย 1 2 3 4 5 6 ประมาณนี้ อันนี้คือการบีบอัดแบบเบื้องต้น แต่ว่ามันจะมีวิธีการบีบอัดที่มากกว่านี้ กับหลายๆไอเทมเหมือนกัน อย่างเช่น booster จรวด ทุกคนรู้ไหมว่า booster จรวดวางตรงนี้ แล้วถ้าเกิดทุกคนอยากจะ เฮ้ย มา ผมต้องใช้บล็อกด้วยนะ ถ้างั้น เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพ ในพื้นที่เท่านี้ ผมจะใส่ booster จรวดไป วาง ตึ๊บ ผมจะวางบล็อกตรงนี้ บล็อก วางข้างบนไม่ได้นะ นี่ ต่อจากตูด booster จรวดเลย ช่องเนี้ยเราใส่ booster จรวดได้ 2 อัน ถ้าเกิดผมบอกทุกคนว่าผมใส่ booster จรวดได้ 3 อันนะ 1 2 3 4 อุ้ย 4 อัน โทษทีนับผิด 4 อัน เห็นไหมครับ ว่านี่คือการบีบอัด booster จรวดที่ต่างกันอย่างมาก ในช่องเท่ากัน เราสามารถเพิ่ม booster จรวดได้ 2 เท่า ด้วยการทำแบบนี้ แค่บีบอัดลงไป อย่างผมจะยกตัวอย่าง อย่างผู้เล่นหลายๆคนเนี่ย อ้าว ไปไหนวะ อย่างผู้เล่นหลายคนจะชอบวางแบบนี้ ขออนุญาตนะ ใครไม่รู้ นี่ปีกต่อกันแบบเนี้ย พวกเขาหารู้ไหมว่าพวกเขาสามารถเอาใบพัดที่อยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย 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 มาใส่ตรงกลางระหว่างปีก อัดเข้าไปได้ เนี่ย เขาทำแบบนี้ แต่ว่าพวกเขาสามารถทำเพิ่มไปได้ ทำเพิ่มจากปีกได้ ทำเพิ่มจากปีกด้านข้างไปได้ อันนี้ก็คือเทคนิคการบีบอัดเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้ก็แล้วกัน แล้วก็ <coughs> ขอไป พอดีฉุนนี่เนี่ยแม่งยืนบังอยู่นั่นแหละ เพราะว่า What <laughs> เพราะว่าเรามีพื้นที่ที่จำกัดเนาะ เราต้องพยายามอัดอะไรก็อัดเข้าไปได้ อย่างตังผมก็มี 180,000 ที่จริงแล้วมีเยอะกว่านั้น ส่วนระยะทางก็ไปได้ทั้งหมด 190,000 ที่จริงแล้วไปได้ไกลกว่านั้น แต่ว่าผมไม่เอาแล้ว ของผมวางไม่หมดแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะไม่คิดว่าจะวางเพิ่มแล้วอะก็มาทำคลิปสอนแล้วกัน เผื่อใครขยัน ผมเคยเห็นแม่งคนวิ่งไปเป็นล้านเลยก็มี ไม่รู้ว่าเขาขยันยังไง ผมขี้เกียจที่หาย ก็ประมาณนี้ วิธีการบีบอัดของ เพราะว่าทรัพยากรทั้งหมดของเรามีจำกัด มีตรงนี้ ถึงตรงนี้ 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 ส่วนสูงเนี่ย ระดับความสูงมีจำกัดเหมือนกันครับ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัน มาต่อไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับ ตันแล้ว ทุกอย่างมีพื้นที่ มีพื้นที่ เราใช้สอยพื้นที่ได้อย่างจำกัด เพราะฉะนั้นเราอัดอะไรเข้าไปได้ อัด performance เข้าไปได้ ก็ควรจะทำ ประมาณนั้น โอเค จบแล้ว บ๊ายบาย